พี่น้องครับ วันนี้ผมพาพี่น้องมาเก็บเห็ดเผาะเด้อพี่น้องเด้อ นี่เต็มเลยพี่น้อง นี่ผมได้เกือบได้แกงแล้วพี่น้อง นี่ นี่ไข่มันนี่ ไข่เห็ดเผาะ นี่ ของจริงเลยพี่น้องเอ้ย อยู่ใต้ต้น มันชอบอยู่ต้นยางนาครับพี่น้องนี่ ต้นยางนา เขาชอบอยู่ต้นยางนาครับพี่น้องครับ ก็พอได้กินได้แกงนี่พี่น้อง กำลังไข่เล็กๆ เองนี่ ไข่น้อยๆ พี่น้อง ไข่น้อยๆ ก็ต้องเขี่ยหาเอา หานี่มันชอบอยู่งี้แหละ มันชอบอยู่ใต้ต้นไม้ยางนา เพราะยางนามันมีรากที่ให้เห็ดเผาะออก วันนี้เขาหากันเยอะเลยพี่น้องเอ้ย มันต้องดู มันจะอยู่ใต้เงาลมของฟาง ฟางนี่ก็มี ก็มีเป็น มันแล้วแต่จุดครับพี่น้อง นี่พี่น้องนี่ เห็ดเผาะมันจะออกอย่างนี้เลยนี่ ไข่ใหญ่เลยพี่น้องนี่ดู นี่ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะบ้านเรามันปลอดภัยครับ มันไม่เหมือนเห็ดเผาะที่เขาขายตามเขมรตามช่องจอมหรอก เห็ดนั้นไม่รู้ยังไงหรอก ไม่รู้ว่าเขาใส่อะไร เขาไม่ให้มันเน่าอย่างนี้พี่น้อง นี่พี่น้องดูฝั่งนี้ มันชอบอยู่ มันชอบขึ้นอย่างนี้ มันชอบอยู่ต้นยางนาพี่น้อง ใครปลูกยางนาเยอะๆ นี่ ไม่อดเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคันนาก็ตามไอ้นี่มันก็มี มันออกไอ้ตามนี่ ไม่จำเป็นต้องขึ้นในคันแท คันนามัน แต่ว่าทุ่งนาอย่างนี้มันก็มีเหมือนกันนะนี่ มันก็พอมีให้เห็นอยู่ แต่ก็ดูดีๆ ครับ ดูดีๆ เสียมเหล็กมาขึ้น ต้องหาใหม่ เพราะว่าตรงไหนที่มีสารเคมี มียาฆ่าหญ้าแล้วมันไม่เป็นนะ มันไม่ออกพี่น้อง เพราะมันบ่ออกเลย อันนี้สำนึกมันบ่ออกง่ายๆ ตรงที่มันปลอดสาร ฝนตกแห้งๆ แล้วมันจะเห็นขาวๆ เลย เป็นมองๆ เลยพี่น้องเอ้ยนี่ นี่จะขาวเลยพี่น้อง ขาวเอาลูกข้างล่างเลยแหละ ปกติคันแท้นี่ก็ออกเลย เห็ดทุ่งนาสิ เอาเลย หาเก็บก่อน